กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Let's Build a Zoo นะครับก็เกมนี้คือเป็นเกมแนวสร้างสวนสัตว์นะครับ แต่ว่ามันมีไฮไลท์ตรงนี้ครับ ก็คือการนำสัตว์ 2 ชนิด หรือว่าคนละสปีชีส์กันเนี่ยมาทำการผสมกันนั่นเองครับ แล้วมันจะออกมาเป็นตัวอะไรเห็นไหม ซึ่งเกมนี้มันเคยแบบมีไวรัลมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ เอาตัวนั้นตัวนี้ไปผสมกัน แล้วก็เขาก็บอกว่ามันสามารถผสมกันได้แบบประมาณ 300,000 ชนิด นั่นแหละนั่นก็คือเป็นที่มาของความน่าสนใจของเกมนี้ ทีนี้วิธีการเล่นเล่นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายฟังกันละกัน คือเดิมทีมันจะมี quest ขึ้นมา มันจะคอยบอกเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดใครอ่านภาษาอังกฤษออกมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเรื่องของภาษาเดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยก็ได้ว่ามันไม่มีใช่ไหมครับเพราะนั้นมันไม่มีภาษาไทยนะ เพราะนั้นก็ต้องเล่นแบบไปตามยถากรรมนะครับ โอเคเริ่มต้นมาถึงนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรทำเลยคืออะไรก่อน ด้านขวาบนนี่ นะครับ ตรงนี้นะ มันก็คือการสร้างพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเรียกว่าสัตว์ป่าดีกว่าเนาะ เราทำสวนสัตว์เนาะ เฮ้ยแต่มันมีสัตว์เลี้ยงปะเนี่ยกระต่ายถือเป็นสัตว์เลี้ยงปะเนี่ย เออช่างมันกันแล้วกัน โอเคอ่ะเดี๋ยวผมสร้างตัวคอกก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะสร้างแบบไกลๆเลยแบบเยอะๆเลย ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ สร้างแบบกว้างๆเลยเป็นไง เนี่ยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค พอเราลากมันมาบรรจบกันเห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องเลือกทางเข้าทางออก อะไรแบบนี้เป็นต้น นี่โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วคอกสัตว์ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปทำการซื้อสัตว์นะครับ วิธีการซื้อสัตว์ก็คือดูด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีรูปอุ้งเท้าอยู่เห็นไหมครับ กดได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีตาม progress ของเกมนะครับ เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถที่จะซื้อสัตว์ได้ ถ้าเป็นสีเขียวๆแบบนี้แสดงว่าเราสามารถซื้อได้เห็นไหมครับ แล้วก็ราคาก็ตามนี้เลย ส่วนถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ย เมื่อกี้จะเห็นว่าบางอันมันกระพริบใช่ไหมครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะทำการ trade หรือว่าแลกได้ อย่างเช่นคนเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอาม้าไปแลกกับเขาเนี่ย เขาจะให้ตัวของงูมา 2 ตัวเลย ผมก็ trade เลยแล้วกันนะฮะ และคราวนี้เขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาตัวไหน trade ออกนะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน trade ไป โอเค แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็จะได้งูมา โอเค เสร็จแล้วเราก็กด return to zoo นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะงูไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวผมเอาไว้ในนี้ก็แล้วกัน นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวลา 1 วันนะครับ ในการที่จะให้งูมา แล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายมานะครับ ก็ไว้ที่กรงนี้แทนก็แล้วกัน กรงนี้มันใหญ่กว่า ก็แตะที่มาได้เลยแล้วกดด้านขวาล่างนี่ เห็นไหม แค่นี้แหละครับ ก็เป็นการย้ายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาม้าไปอยู่กรงเนี้ยแล้วมันบอกว่ามันแบบไม่ค่อย work อ่ะ <laughs> ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมก็เลยย้ายมาวางไว้ที่นี่ ทีนี้พอเราย้ายมาเสร็จแล้วเนี่ย เรา add object ให้กับมันได้นะครับ เช่นน้ำดื่มอะไรเงี้ย ก็ add ให้มันได้ เอามาไว้แถวนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็จะมีตัวของเล่นนะครับ ก็คือตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะ enrichment นะครับ นี่คือของเล่นของสัตว์นะครับนะก็ไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เอาลูกบอลไปด้วยไป อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมย้ายไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่อยู่ตรงนี้มันเก้ๆกังไงไม่รู้กด view object ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ใช่ไหมคลิกเข้าไปแล้วกด move อีกทีนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งไม่เป็นไร ส่วนไอ้ลูกบอลไม่เป็นไรครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเล่นแล้วมันก็จะกระเด็นกระดอนไปไปมาๆเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะ การเรียกสัตว์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเรียกม้ามาเพิ่มกันแล้วกัน เมื่อกี้เราสามารถเรียกม้ามาเพิ่มได้ใช่ไหมครับ นี่ โอเค นั่นแหละ จบนะครับ เดี๋ยวก็รอเวลานิดนึงนะครับ ว่ากี่วันจะมา มันจะมีบอกอยู่เนาะว่ากี่วันจะมานะครับ เนี่ย1วันมาอีก1วันมา ซึ่งเวลาที่ เราอยากจะเร่งความเร็วของเกมนี้ก็สามารถเร่งได้ที่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะเนี่ย มันก็จะเร่งความเร็วเลย แต่ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าเราแบบขาดทุนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อย work ถูกไหมล่ะในการเร่งความเร็ว เราควรจะเติมนู่นเติมนั่นเติมนี้ก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการดูความพึงพอใจของสัตว์นะครับ เราคลิกไปที่สัตว์ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีบอกนะครับ ก็แท็บที่2นะ แท็บอื่นมันยังไม่เปิดนะครับ คือเราต้องเอาสัตว์เนี่ยวางไว้ในพื้นหญ้าเห็นไหมเดี๋ยวเราเล่นไปมากขึ้นอ่ะ มันจะมีพื้นแบบอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเหมือนกับ ขนาดของกรงด้วย แล้วก็ความหนาแน่นด้วย คือถ้าเกิดม้าเนี่ยเราเอาไปไว้ในกรงเล็กๆเนี่ย มันจะไม่พอใจครับ มันจะขึ้นมาสีแดงเลย ผมก็เลยสร้างกรงม้ากว้างๆไง เพราะว่าม้ามันตัวใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูงูดิ งูก็โอเคนะครับ ยังอยู่ได้ชิวๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวดูกระต่ายดิ ก็เหมือนกันยังอยู่ได้นะครับได้ดูไอ้นี่ดิ ไอ้นี่หมูใช่ไหมนี่คือแบบว่าสุดรอดพอดีเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้มัน safe safe เนี่ยดูขนาดตัวของสัตว์เป็นหลัก ถ้าเกิดว่า อย่างหมูเนี่ยตัวมันใหญ่นิดนึงอ่ะก็อาจจะต้องทำกรงให้มันใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างกระต่ายตัวเล็กก็ไม่มีปัญหาก็อาจจะกรงเล็ก ๆ ได้ แล้วผมหาคำสั่งในการแก้เขาเรียกว่าอะไรนะแก้กรงไม่ได้นะ มันเหมือนมันเพิ่มขนาดกรงไม่ได้อ่ะมีแต่แบบ edit n ไอตัวนี้เลยอ่ะก็คือ edit แค่ทางเข้าออกหรือว่าโยกย้ายไปเลยไปไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยนะครับใครเจอก็บอกหน่อยแล้วกันแต่ผมหาไม่เจอนะ <laughs> เรื่องนี้ อ่ะแล้วก็มันจะมีเรื่องของการซื้อไอ้นี่ด้วยนะ ซื้อพื้นที่ข้างๆอะไรเงี้ยคือเดิมทีมันมีแค่บล็อกเดียวนะอันนี้ผมเล่นมาก็เล่นไปสักพักนึงนะมันก็สามารถที่จะซื้อเพื่อที่จะขยายตัวของสวนสัตว์ได้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้อันนี้ก็คือจะเรื่องของสัตว์นะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการผสมสัตว์นะครับ ซึ่งผมทำให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับ คือท่านผู้ชมต้องเล่นมาสักพักนึงก่อนตามเนื้อเรื่องหลัก ประมาณไม่กี่วันอ่ะมันก็จะสามารถสร้างเจ้าสิ่งนี้ได้นะและสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวนี้ครับด้านซ้ายล่างเลย ก็คือการผสมเอา2สายพันธุ์มาผสมกันนั่นเอง แล้วเราก็เลือกได้เลยใช่ไหมครับว่าเราจะเอาตัวไหนผสมกับตัวไหน แต่ว่ามันมีข้อแม้ว่าข้อมูลของสัตว์ตัวนั้นเนี่ยมันจะต้องครบ 100%แล้วทำไงให้มันครบล่ะ ก็แค่เลี้ยงมันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะแบบออกลูกออกหลานออกมาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีตัวของสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นเมื่อกี้ม้าใช่ไหมครับ ม้าเนี่ยผมมีม้าลาย แต่ว่ามันไม่ขึ้นในนี้เหตุผลเพราะว่ามันจะมีอีกระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการยื่นข้อเสนอของ NPC เดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกันนะฮะ อันนี้จะมีผลต่อการเล่นในระยะยาวด้วย นั่นแหละก็คือเราเอา พวกม้าหรือพวกทุกตัวนั่นแหละครับก็คือมีตัวผู้ตัวเมียก็ให้มันแบบออกลูกออกหลานไปเรื่อยๆคือเลี้ยงมันไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวพอมันออกลูกออกหลานมาเนี่ยเราก็จะได้รับข้อมูล DNA ของสายพันธุ์มาเมื่อครบ 100% แล้วเราถึงจะสามารถเอามาผสมกันได้โอเคป่ะแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าอีกกี่วันมันถึงจะสำเร็จ นี่แหละครับก็คือจะเป็นการผสมนะครับ ไอ้พวกสัตว์ประเภทใหม่ๆที่ไม่มีจากการสั่งซื้อนั่นเองเป็นสัตว์ที่ไม่เคยมีในโลกของเราจริงๆด้วยละมั้ง <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับสัตว์ของเรานะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเมื่อเราทำสัตว์เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการจัดการคนใช่ไหมครับเช่นเรื่องอาหารเรื่อง ห้องน้ำอย่างเงี้ยรู้สึกว่าห้องน้ำจะไม่ค่อยพอละคนก็ต่อคิวยาวอะไรเงี้ยผมก็ต้องทำการเพิ่มห้องน้ำอะไรอย่างงี้เป็นต้นหรือเราสามารถดูบริเวณด้านซ้ายบนได้ครับเขาก็จะมีบอกนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย ประชาชนของเราหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาหิวเราก็ต้องสร้างตัวที่มันเป็นเกี่ยวกับการขายอาหารนะครับก็เดี๋ยวเราไปสร้างที่ขายอาหารกันด้านขวาบนเนาะที่เดิม แล้วก็มาดูตรง shop ร้านค้านะครับเกี่ยวกับอาหารก็คือมีฮอทดอกใช่ไหม snack vendor อะไรเงี้ยครับ drink ก็ได้นะครับก็คือน้ำดื่มก็คือมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมอันนี้แล้วกัน ขายน้ำแล้วกันนะครับไว้ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ย ไว้ข้างๆตู้ขยะเลยแล้วกันนะ ถังขยะไป พอไหมเนี่ย มันต้องมีทางให้เข้าด้วยนะนี่ที่ลูกศรเห็นปะนี่แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างห้องน้ำเพิ่มนะครับ facility ไม่มีอะไรใช่ไหมนี่ห้องน้ำเพราะว่ามันเข้าคิวเยอะ โอเคก็สร้างห้องน้ำเพิ่มหน่อยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างอันนี้เพิ่มดีกว่านี่ เป็นน้ำดื่มนะครับทีนี้เวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างบางอย่างเนี่ยมันจะมีการจ้างพนักงานด้วยก็จ้างไปกันละกันนะอันนี้ โอเคเพื่อให้สวนสัตว์ของเราเนี่ยมันสวยงามขึ้นเราก็ต้องทำพื้นด้วยใช่ไหมครับนี่แหละทำพื้นด้วย ทำพื้น ทำให้หมดเลยแล้วกันนะกดค้างไว้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปกดจุดเดิมอ่ะมัน จะหายนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันเนี่ยทำให้หมดเลย ทำมั่วซั่วไปให้หมด แล้วก็ไม่ค่อยแพงเลยนะไอ้พื้นก็ทำเถอะ ทำที่อยู่ของไอ้นี่เป็นที่ทำงานของสตาฟครับผมเลยไว้ข้างบนว่าไม่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่เนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูด้านซ้ายบนเป็นหลักนะครับว่าประชาชนต้องการอะไรก็สร้างสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องขยะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเพราะว่าผมแก้ปัญหาเรื่องขยะไปได้แล้วนะฮะ สำหรับปัญหาเรื่องขยะนะครับจะเกิดขึ้นในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่ได้จ้างคนงานครับอันนี้คือผมจ้างคนงานเก็บกวาดขยะมาจ้างมา3คนเลยนะแล้วเวลาเราจ้างคนงานจ้างยังไงด้านล่างครับเราคลิกเข้าไปด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ Pack Staff เนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะจ้าง staff เนี่ยหน่วยไหนนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็น staff ทั่วไปเนี่ยมันจะมาพร้อมกับสิ่งก่อสร้าง เวลาเราสร้างของปุ๊บมันก็จะมีสิ่งก่อสร้างมาเลย อย่างเช่นที่เมื่อกี้ผมสร้างไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ที่ขายสมูทตี้อ่ะโอเค กลับมาที่พนักงานทำความสะอาดนะครับเราก็คลิกบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะจ้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูด้านบนตรงนี้ครับ อันนี้ผมกำลังเหมือนกับเปิดรับสมัครคนอยู่เห็นไหมมัน search อยู่ ท่านผู้ชมสามารถมา search ได้นะครับ โดยมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งจะเป็นต่อวันนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับรับทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ อันนี้คือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้คือโพสต์ลงแบบเว็บไซต์หางานอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดเราติ๊กถูกเนี่ยมันจะเสียตังค์เยอะ แต่มันก็จะมีคนแบบเข้ามาสมัครเยอะ แล้วเราจะดูรายชื่อคนสมัครได้ยังไงอ่ะก็กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือมีคนมาสมัคร 10 คนนะครับ ก็ดูดาวดาวนี่คือดีนะครับ แล้วก็ดูเงินเดือนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถจ้างมาเพิ่มได้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องจ้างเพราะว่าอะไร เพราะว่าคือตอนนี้มันยังไม่มีขยะเกิดขึ้นเยอะมากในสวนสัตว์ของผม แสดงว่า ตัวคนงาน 3 คนอ่ะยังพอรับมือไหวแล้วก็ทีนี้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เรารับสมัครเนี่ยมันจะมีใบสมัครมาได้ทั้งหมด 10 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเคลียร์ทิ้งไปด้วยนะครับ ผมว่าจะเก็บพวกดาวกว่าๆไว้ พวกต่ำกว่า1ดาวอาจจะไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาปิดรับสมัครนะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับคนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาปิดรับสมัครโอเค ตรงนี้นะครับ แล้วกด apply change นะครับ มันจะได้ไม่เสียตังค์เข้าใจใช่ไหมอุ้ยอ้าว พูดถึงขยะตอนนี้ขยะล้นแล้วครับ แสดงว่าคนมาเยอะเกินไป งั้นก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ในการที่จะจ้างตัว staff เพิ่มนะครับ เอ้า เมื่อกี้ผมก็ดันปิดไปไม่ทันแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดใหม่ คราวนี้แบบว่าโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วย แล้วก็ไอ้นี้ด้วยเว็บไซต์หางานจะได้มีคนมาสมัครเร็วขึ้น แต่ว่าเสียตังค์เยอะขึ้น โอเคอะเดี๋ยวลองดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะมีคนมาสมัครนะครับ ผมเร่งความเร็วเลยนะ เดี๋ยวผมรอดูตรงนี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยว นี่มาแล้ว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  คือไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ทันไง โอเคมาแล้วครับ ดาวเดียวเอาไปก่อนแล้วกัน โอเคเอามาเอาแล้วก็เรื่องเงินเดือนเราเพิ่มได้ด้วยนะ ถ้าเพิ่มเนี่ยไอพนักงานจะมีความสุภาพมากขึ้น แล้วก็เขาจะ happy กับงานมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เรา โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ มันก็จะปิด job การสมัครหางานไปได้เลย เมื่อกี้ผมดันไปกด yes ไง ถ้ากด no เนี่ย มันจะรับสมัครต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเร่งความเร็วก่อน เอาละพอเราได้พนักงานมาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกให้พนักงานเนี่ยทำงานคุมตามโซนได้เห็นไหมครับนี่คือเราเลือกได้เลยนะจะให้พนักงานคนนี้เขาทำงานตรงโซนไหนเห็นไหมครับเนี่ยเราก็คลิกดูได้ เห็นไหมให้ทำงานโซนไหน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหม งั้นโซนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนที่ ประชาชนอยู่เยอะขยะมันก็จะเยอะอะไรเงี้ยครับเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือวิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้เราต้องดูแลทั้งสัตว์ใช่ไหมครับหาสัตว์ใหม่ๆมาแล้วก็เรื่องของ staff ใช่ไหม ต้องมี staff แบบคอยดูแลด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวของพื้นที่ของเรามันสกปรกเกินไปแล้วก็ดูด้านซ้ายบนด้วยเห็นไหมครับซึ่งตอนนี้ผมยังมีปัญหาเรื่องอาหารก็ต้องทำซุ้มอาหารเพิ่มแล้วล่ะอย่างนี้ไม่น่าพอนะครับมันมีปัญหามาซะเยอะเลยนะครับแล้วก็ enrichment นะครับก็คือ ตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ของเล่นไม่เพียงพอครับถึงแม้ว่าผมจะวางไปแล้วใช่ไหมแต่มันก็ฟ้องว่าของเล่นไม่เพียงพออาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนสัตว์มันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปเพิ่มของเล่นให้กับพวกสัตว์อะไรอย่างงี้เป็นต้นโอเคพอเข้าใจไหม นั่นแหละงั้นก็เริ่มเลยกันแล้วกัน เพิ่มของเล่นให้สัตว์ก่อนนะครับคลิกขอโทษนี่ต้องคลิกที่กรงนะครับแล้วก็ add an object นะครับ ก็เป็น enrichment ใส่เข้าไปเพิ่ม นี่นี่เหมือนกันพอยังพอแล้วเนาะสัญลักษณ์หายไปแล้วก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ back ออกไป ทีนี้แล้วสิ่งก่อสร้างมันจะมีมากขึ้นได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะจนกว่าจะมีตัวของ Research Hub นี่ครับเป็นศูนย์วิจัย แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Research ตอนนี้ท่านผู้ชมเพิ่งสร้างเนี่ยมันยังไม่สามารถวิจัยได้มันต้องรอเวลาครับให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีแต้มวิจัยเกิดขึ้นมา พอเรามีแต้มวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกครับว่าเราจะเอาอะไรแล้วเราก็กดคลิกค้างไว้ได้แบบเนี้ย เห็นไหมครับก็จะเป็นการ unlock นะครับซึ่งอันนี้ยังเป็น early beta อยู่มันก็เลยอาจจะยังมีไม่เยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนะก็ลองดูกันแล้วกันเนาะนี่คือวิธีการที่เราจะได้สิ่งของใหม่ๆมาเพิ่มนะครับเห็นไหมเนี่ยได้มาเพิ่มละอันนี้โหนี่ต้องใช้10แต้มเลยนะโอ้เวรกรรม กลับมาที่ประเด็นตัวของม้าลายนะครับผมยังไม่มีข้อมูลม้าลายแต่ว่ามันมีคนเนี่ยมายื่นข้อเสนอให้ผมนะครับโดยมันบอกว่าเอาม้ามาดิแล้วมันมีถังสีเดี๋ยวมันจะมาระบายให้กลายเป็นม้าลายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมกดยอมรับไปนะครับมันทำให้ค่า morality ขึ้นเนี่ยไหนๆเห็นไหมค่า morality ขึ้นนะครับก็คือผมดูจากตัวอย่างที่เกมมันสอนนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขหรือว่ายื่นข้อเสนอมาให้เราเนี่ยถ้าเกิดเราตอบแบบสายมืดอะ สิ่งก่อสร้างของเราในอนาคตอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะแบบออกแนวแบบ ไม่ค่อยดีใช้คำนี้ก็แล้วกันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราตอบแบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเอาใจใส่หน่อยเรื่องของความมีจริยธรรมคุณธรรมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้สวนสัตว์เราดูดีเป็นสวนสัตว์จริงๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับหรือเราดูตรงนี้ก็ได้ครับโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้มันมีสรุปประจำวันมานะ โอเค ไม่มีปัญหาครับยังทำกำไรได้อยู่นะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอ้าวจบแล้วล่ะเวรกรรมยังอธิบายไม่ครบเลย <laughs> เวรกรรมเวรกรรมเหมือนก็จะเล่นได้ประมาณแค่ 20 วัน 15 วันในเกมอะเนาะแต่ก็เข้าใจเพราะว่าอันนี้มันเป็น Early Access นะครับเขาให้ทดสอบดังนั้นใครที่อยากจะเล่นเกมนี้จริงๆก็ต้องซื้อนะฮะต้องซื้อเกมนี้ไม่ได้โหลดฟรีนะต้องซื้อนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขายังไม่ระบุชัดเจนว่าจะขายเมื่อไหร่เอาเป็นว่าใครชอบก็ต้องลองโหลดมันลองเล่นดูก่อนก็ได้นะเผื่อแบบถูกใจจริงๆก็จะได้ wish list เอาไว้นะครับจะได้แบบว่าเปิดปุ๊บก็ซื้อมาเล่นปั๊บก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับเขาไม่ให้เล่นแล้วอ่ะ